ทำไมการอยู่บ้านหรือว่าการ work from home เนี่ยมันถึงทำให้เกิดปัญหาที่มากกว่าจะเป็นเรื่องดี หรือว่าทำไมคนถึงทะเลาะกันมากขึ้นนะครับเมื่ออยู่ด้วยกัน
ทำไมสภาพชีวิตถึงไม่ดีขึ้น ทั้งๆที่เวลาทำอะไรก็มีเพิ่มขึ้น ไม่ต้องออกไปทำงาน ไม่ต้องรถติด
บ้านที่เรากำลังอยู่มันกลายเป็นสนามสงครามเย็นไปแล้วหรือเปล่า
บางเรื่องเนี่ยไม่ได้คิดเลยนะว่าจะเป็นปัญหาขึ้นมาได้ อย่างเรื่องบ้านรกนะครับรู้ทั้งรู้ว่าต้องทำงาน แต่ก็เอาแต่โทษเราคนเดียวเลยว่าทำไมไม่รู้จักช่วยกัน แต่พอเราทำความสะอาดบ้านที่รกเนี่ยเพื่อไม่ให้เกิดปัญหา ก็กลายเป็นว่ามีแค่เราคนเดียวที่ทำ
คุณกำลังเป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่านะครับ บางทีเนี่ยชีวิตมันอาจจะมีคำถามมากมายเลยนะครับว่าเรื่องที่ควรจะเป็นข้อดีเนี่ยแต่กลับแย่กว่าที่คิดเลย
แต่ว่าลองมาทำสิ่งนี้ไหมคะ เราอยากให้คุณได้ลองทำอะไรบางอย่างที่มันจะช่วยให้คุณได้สัมผัสความสุข ความสบายใจ ความสัมพันธ์ดีขึ้น ประสิทธิภาพการทำงานดีขึ้นอย่างทันตาเห็น
เพียงมาร่วมแคมเปญกับเราที่ชื่อว่า Save My Home
เราสร้างแคมเปญนี้ขึ้นมานะเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยใส่ใจพื้นที่ในบ้านและความสัมพันธ์ในบ้าน เพราะบางครั้งเรื่องเล็กๆนะครับอย่างเรื่องทำความสะอาดบ้านมันก็เป็นปัญหาใหญ่มากได้เหมือนกัน
และช่วงวิกฤตที่ไวรัสระบาดแบบนี้นะครับ เราเนี่ยอยากให้พื้นที่ในบ้านของคุณเนี่ยได้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์
เพียงแค่คุณออกมาทำในสิ่งที่คุณทำได้เลย อาจจะเริ่มจากสิ่งเล็กๆ อย่างเช่นวันนี้คุณลองมองไปรอบๆตัว รอบๆโต๊ะทำงานของคุณว่ามีอะไรที่ต้องจัดการให้มันเข้าที่ไหม แล้วคุณแค่ลงมือทำ
ง่ายๆนะครับกับการร่วมแคมเปญ Save My Home กับเรานะครับ เพียงแค่คุณนะครับถ่ายภาพพื้นที่ในบ้านส่วนไหนก็ได้จะเล็กหรือว่าจะใหญ่นะครับที่อยากทำความสะอาดที่สุดจากนั้นเนี่ยลงมือทำแล้วพอทำเสร็จนะคุณก็ถ่ายภาพในพื้นที่ที่คุณทำเสร็จแล้วพร้อมกับตัวคุณเองครับที่แสดงถึงความยิ่งใหญ่ที่ได้ลงมือทำความสะอาดจนสำเร็จนะครับ
แล้วโพสต์ลงโซเชียลช่องทางใดก็ได้ พร้อมติด แฮชแท็ก Save My Home นะคะ
หลังจากนั้นลอง challenge แท็กเพื่อนที่เราอยากชวนมาร่วมทำความสะอาดบ้านด้วยกันนะคะ
เพียงเท่านี้คุณก็กำจัดปัญหาที่จะตามมาได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเชื้อไวรัสที่อาจจะมาจากมือเราที่ไปสัมผัสสิ่งต่างๆ นอกบ้านมานะครับ การจัดบ้านที่เหมือนได้บ้านใหม่เลย หรือปัญหาการผิดใจในพื้นที่ในบ้านพอบ้านรก เรามาทำบ้านให้ปลอดภัยในทุกปัญหามา save ทั้งบ้าน save ทั้งใจกับ Save My Home ไปด้วยกันนะครับ Clean your home for yourself.